สวยกว่านี้ก็นางฟ้าแล้วป้าแถมได้รถมือเดียวไมล์แท้อีกด้วยนะคะ และที่สำคัญผ่านการตรวจสภาพรถโดย Apple Auto Auction มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กับ Mazda CX-5 เครื่องยนต์ 2.2 คันนี้นะคะเป้บอกได้เลยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆ ได้รถปี 2017 ไว้ใช้งานกันนะคะ คันนี้จะอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้น เริ่มต้น rate ผ่อนนะคะ 8,000 กว่าบาทตลอดสัญญามาค่ะ เดี๋ยวเป้พาชม
Wow.
กระจังหน้าของเขานะคะ เป็นตัวหล่อเท่มากๆ ไฟหน้านะคะ สว่างไสวแม็กเดิมโรงงานไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาถึงพื้นที่ออปชันด้านในกันนะคะ ระบบเป็นตัว central lock กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า push start พวงมาลัยเป็นตัว multifunction นะคะ ได้หน้าจอเดิมโรงงานเชื่อมต่อ AM FM Bluetooth กล้องส่องถอยมีให้เรียบร้อย
Wow.
มี navigator ให้ในตัวนะคะ เกียร์ออโต้ขับนุ่มมากๆ แอร์เย็นตลอดรอบคัน มีแผงควบคุมหน้าจอนะคะ ระบบช่วยเบรกเบรกมือไฟฟ้ามีให้เรียบร้อยเลย คันนี้นะคะมาพร้อมเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ส่วนพื้นที่ด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะคะ ส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังของเรา พื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็พับเบาะหลังสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะ เบาะหลังก็สามารถพับลงไปได้แล้วเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ หากพี่ๆคนไหนนะคะกำลังหาที่นั่งและประหยัดน้ำมันได้เครื่องยนต์อยู่ที่ 2.2 เป้ขอแนะนำ Mazda CX-5 คันนี้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ง่ายๆที่วชิระยนต์ อายุงาน 4 เดือนก็ออกรถได้แล้วนะคะ หากใครที่สนใจอย่าลืมกดทักแชทหรือติดต่อหาเป้ได้ทุกช่องทาง เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ